นี่ดอกมันแดด
เอ้ยตุ๊กตาใครเอ่ยฮองดาว นี่ของ อะไรนะ ตัวโปรดเลยใช่ไหม
สกาย
ชื่อสกายด้วย ใส่รถเข็นมา โอ้โห
นี่แหละลีลาเรื่องของเล่นอยู่เลยถึงได้มาช้า
มากับใครเอ่ย คุณนาย
<laughs> มากับแม่สิ
<laughs> แล้วก็นู่น สกาย
น้องดาว say hello ก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
เอามือปิดกล้องหรือเปล่าเอาไม่ปิด สกายเหรอเนี่ย
สกาย
โอ้โห นี่ so cute นะเนี่ย มีรถเข็นเข็นให้ด้วย
เพิ่งซื้อมาเมื่อวานรถเข็นเขา
เออเบลด้วย
จะมาเข็นสกายเขา
เบล <laughs> เด็กเอ้ยเด็กน้อย ลูกคนเดียวเนี่ยนะ ไม่มีเพื่อนเล่น เล่นกับของเล่นนี่
ไปรับกับโรงเรียนก็ไม่อยากจะกลับนะมึง
เอาเม กจะคนหนึ่งเป็นเพื่อนกัน อีกโหลหนึ่งก็ได้ เอาครบโหลเลยมึง
ไม่ไหวอะสังขารไม่ให้
<laughs> เอาเป็นทีมฟุตบอลเลย
สังขารจะแย่
<laughs> น้องของดาว นู่นนะเคเว่นก็แกว่งอยู่นู่นนะเคเว่นนะแกว่งไปแกว่งมาอยู่นู่นน่ะ <laughs> เคเว่นไม่ยุ่งกับใคร นะ
โลกส่วนตัว
เขา private มากเลยเคเว่น
ขนาดกูฮัลโหลยังไม่ได้ยินกูเลยน่ะ
เขาใส่ฟัง
ฟังซาเบ้าฟังเสียงใส่หูฟัง
เขาวิ่งมาแล้ว เขาบอกเขาวิ่งมาแล้ว วิ่งเสร็จแล้วเขาก็มานั่งอยู่นี่แหละบนอยู่นั่นแหละ
กี่รอบอ่ะ
วิ่งรอบเดียวกูวิ่งสองรอบ
เหรอ
สวนพักของเด็ก
ก็บอก สวนใกล้บ้านใหญ่ดีนะ
เออใหญ่นะ เสียดายแอนไม่มา
No not go this way go this way ไปลงอันนู้นอย่าลงตรงนี้
ตกลงมาก็หัวทิ่มมาสิฮองดาว
เขาลงเป็นมั้ง
นี่ไงเขาบอก kids only ด้วยนะฮะ
ใช่ให้แต่เด็กเล่นตรงเนี้ย
คนก็เริ่มมาแล้วน้อย ตอนเช้าๆไม่ค่อยมีคนหรอก แต่ว่า สายๆคนจะเยอะนะ
กว่าจะตื่นกินข้าวกันแล้ว
โดนคุณชายเคเว่น เหวี่ยงอยู่นั่นแหละ
Go slider ไปลูกปะ
เหวี่ยงไปก็เหวี่ยงมา
Go swing โอเค
นี่บรรยากาศรอบๆ ถ่ายรอบๆให้ดู
เขาจะไปเล่นสวิงแล้ว
มาออกกำลังกาย ไปสวิงกับเคเว่นเหรอ
เออ
อ่ะ ไป
ต้องทิ้งสกาย
ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เลี้ยงเด็กอะ ฝั่งนู้นนี่ก็เป็น park ที่จอดรถเยอะ ก็เด็กเขาก็เริ่มมาแล้วนู่น น้อยฮองดาวเขาก็อยากจะไปเล่นกับเคเว่นนู่นละ ไปสวิงด้วยกัน
โอเคเดี๋ยวมามีเอาให้
คนก็มาออกกำลังกายเยอะ คนเขาก็มาเดิน ออกกำลังกายกัน
แล้วหนู sit ไหนอะ Where you sit? You just hold สกายเนี่ย
ฮะ
you sit.
Copyright about to listen to music you.
ก็อย่าเปิดเสียงดิ ฟังแต่คนเดียวสิ
I can blast the music.
อ่ะ เอาแล้วยังไงยังไงแม่ไม่เข้าใจ โอ้
เขาจะเอาหมาขึ้นเขาไม่ขึ้น
เขาจะให้สกายเขาเล่น
แล้วเขาก็จะแกว่งหมา อ้าวแกว่ง
เขาเป็นแม่นะเขาเป็นหมามีนะมึง
เออ มันทิ่มหน้าเอานั่นเดี๋ยวมันโดนจมูกโดนหน้าเอานู่นเอาเอาเอา เขาก็จะแกว่งหมา
เขาเป็นหมามีเขาเป็นหมามีสกาย
เออดูแลนะ take care นะ
กายนี่ลูก เขา เออ กายลูกเขา
take care สกายอ่ะ
พาไปนอน พาไปกินยา
นะไม่สบายด้วยแล้วห้องดาว
ขนาดนั้นเลยลูกกูตายละ
<laughs>
แปะพลาสเตอร์ให้ด้วยนะ ไม่รู้นะ
เออเป็นแผล
เออ สกายไม่สบาย สกายต้องกินข้าว สกายซื้อของเล่นให้สกายด้วยนะ
เออ
เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อของเนี่ย ไปซื้อรถเข็นให้สกายเขาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เออ ให้สกายทุกอย่างของลงของเล่น
โอ้
สกายโชคดีไปเลยสกายมีลูกดูแล
เอ อ
You want to set เนี่ยมึงดูแอบมองเคเว่นหรอมีการค้อนด้วยนะ มีการค้อนด้วยนะมึง
เคเว่นไม่ค่อยเล่นดิ
เออ ไม่สนใจกูเลยอะไรประมาณนี้
ไปบ้านญาติมึงไม่เล่น จะเล่นแต่เกมเคเว่นเนี่ย แฟนน้าน้อยเขาอยู่ไหมล่ะ ถ้าอยู่เราจะได้เล่นเกมด้วยกัน
เหรอ
มันนู่นนะไปนู่นนะ
เออ ไปนู่นได้เล่นกัน เล่นด้วยกันเลยแหละ
รู้
ถ้าเกิดไปนะ
รู้ขนาดนู้น ดูบรรยากาศรอบๆก่อน สวนมีเป็ดมีหมาดูเขาก็พาหมามาจูงเด็กก็มาเล่นตรงนี้ คนก็มาออกกำลังกายเดี๋ยวสายๆก็มีคนมาปิกนิก ตำส้มตำ
พาสกายไป walk ไหมล่ะ
วันหลังแล้วห่อครกห่อส้มตำมาตำได้อีกเนี่ย
ไปไหม
น้อย
ฮะ
หลังมาปิกนิกห่อครกห่อส้มตำมาตำกิน <laughs> อากาศเย็นๆนะ
เออมาไหมเสาร์หน้าเนาะ
อากาศดีๆนะไม่ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาเสื่อมาปูแล้วก็
เออ
มาตำเออมาสิวันไหน
ตำส้มตำกินกัน
มาเล่น
ชวนให้แอนลงมา
เออ
วันเสาร์วันอะไรนี้ไงรอผัวมันบอกว่าผัวมันทำงานศุกร์เสาร์นี้มั้งไม่รู้ว่าเสาร์หน้าศุกร์เสาร์หน้าทำเสาร์
ถ้ามาก็ได้แต่เสาร์นั่นแหละมั้ง
เออ
วันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์ได้หมด
วันอาทิตย์ก็มาได้ก็มาได้ มันจะมาได้
เออ
วันอาทิตย์มันหยุดไม่ใช่เหรอ
ได้วันอาทิตย์หยุดเออ
เออ วันอาทิตย์นั่นแหละสะดวกนั้นน่ะ
วันอาทิตย์คนเขาก็มาปิกนิกกันตรงเนี้ยเยอะแยะ
เออ ถ้ามันไม่ร้อนมากอะเนาะ
เออต้องดูวันไหนอากาศดีๆนะ อากาศร้อนมากก็ไม่ไหวเว้ย
อบไก่มาย่าง เอาไก่มากิน
เออ ไก่คอสโก้ซื้อมาแล้วมาอบใหม่อะอร่อยนะน้อย
ไก่ย่างนะ
ไก่ย่างเคยเอามาแล้วไปดีกว่า
ไปนู่นแล้ว
ไหนฮองดาวไปไหนละ
ไปเล่นนู่นแล้ว
อุ้ยฮองดาวขี่ม้า ขี่รถ ขี่รถบิดปีน
เออ
ปีนปีนไปดีกว่า จบคลิปละ ฮองดาว say bye หน่อยดิ say bye เนี่ย
ฮองดาว bye bye ก่อนลูก
say bye วิดีโอ say bye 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 หน่อย
bye bye
bye bye
ไม่ bye ให้หรอก
เขินเหรอ
อืม
ทำหน้าอมยิ้มเลยนะ ทำหน้าอมยิ้มเขินๆ
bye bye บอกสิ